ปรากฏว่าระหว่างที่รามาสูรกำลังไล่นางเมขลาอยู่เนี่ยมันมี เทวดาอยู่องค์หนึ่งขับราชรถผ่านมาตัดหน้า
อืม
อ่า
ชื่อว่าอรชุน
เออ
อืม
คนละอรชุนกับมหาภารตะอันนี้ชื่ออรชุนเป็นเทวดา
อืมอืม
ขับรถตัดพัดตัดหน้ารามาสูรก็แบบเฮ้ยมึงใครวะ
อืม
อ่าเรียบร้อย
ปาดหน้ากู
เรียบ
เออ
โอ้ย
ร้อยเฮียขับรถ <laughs> เฮียขับรถ
เหี้ยขับรถปาดหน้ากู
เออ
อรชุนก็เอ้าไม่ได้ตั้งใจไม่รู้ว่าแถวนี้มันก็ไม่มีเลนป่ะ
อืม
อ่
อะไรเงี้ย
เออ
า
แต่ว่าถ้าจะมีเรื่องอ่ะก็ได้นะ
โอ้โหฮันแน่
ไม่ได้ตั้งใจแต่ว่า
ก็ได้นะ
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 เออ
ก็ได้นะ อรชุนอ่ะคือมันไม่ใช่เขาไม่ใช่เทวดาธรรมดาเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยมีวีรกรรมชนะทศกัณฐ์มาแล้ว
อืม
อ๋อก็เฟี้ยวอยู่
อืม
คือทศกัณฐ์ตอนที่ยังเป็นแบบลูกศิษย์ฤาษีอยู่ฤาษีโคบุตรตอนนั้น
อืมอืม
ก็เคยมาขโมยดอกไม้ในสวนอรชุน
อืม
แล้วก็โดนอรชุนแบบเอาศรไปพันตัวมัดเอาไว้จนฤาษีต้องมาแบบปล่อยลูกศิษย์กูเถอะอะไรเงี้ย
อ่า
อ่าอ่า
ก็เก่งอยู่
อ่า
สองคนนี้ก็เลยสู้กัน
โอ้
ปุกปากปุกปากจนกระทั่ง มีอยู่จังหวะหนึ่งรามาสูรคว้าข้อเท้าอรชุนได้สองข้าง
อืม
อ่า
ก็ฟาดเข้ากับเขาไกรลาด
อืม
โห
อรชุนตาย
แง่
เขาไกรลาดเอียง <laughs> อยู่งี้ เอียงเขาไกรลาดเอียง
เพิ่งรู้ว่ารามเกียรติ์ก็ซาเวจเหมือนกันนะแบบจับแล้ว
ซาเวดซาเวด
จับเหมือนมวยปั้มอ่ะ
จับเหมือนปั๊มมันฟาดฟาดฟาด
ใช่ใช่ เหมือนจับเก้าอี้ฟาด
ฟาดเออ
เออ
โห
อรชุนตาย
โห
เขาไกรลาดเอียงพระอิศวรเซ็ง ไอ้เหี้ยบ้านกูเอียงเฉย